ทีนี้ก็มาถึงสมเด็จวัดระฆัง100 ปีครับ นี่วัดระฆังโฆสิตารามครับผม เดี๋ยวมาดูข้างในกันครับ ครับ อันนี้ก็เอาออกจากตลับแล้วครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม เจ้าของเดิมบอกว่าแท้ครับ แต่ว่า แบ่งปันบูชาครับราคาถูกราคากันเอง ผมก็เชื่อคนง่ายอย่างว่าเลยครับ ไม่ นี่ครับ ถ่ายกลางคืนครับ ไม่ใช่กลางวัน มันก็เลย ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ นี่ครับ นี่คือตลับครับผม